เรื่องที่ดินเขากระโดงคิดว่าทางออกมันควรจะเป็นยังไงในฐานะที่เคย เป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยคุมกรมที่ดินนะ
ครับผมคิดว่ากรณีเขากระโดงเนี่ยซึ่งเป็นกรณีที่ มีข้อพิพาทกันมาอย่างยาวนานพอสมควรแล้วเนี่ยนะครับในขณะที่ผมดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็มอบหมายให้ผมได้กำกับ ดูแลกรมที่ดินเนี่ย หลังจากที่มีข่าว มาแล้วออกมาแล้วเนี่ยผมก็ได้มีเอกหนังสือ สั่งการไปที่กรมที่ดินให้รายงานข้อเท็จจริงทั้งหมด กรมที่ดินก็ได้รายงานเป็นเอกสารมาประมาณสัก 3-4 หน้านะครับเพราะว่ารายละเอียดเริ่มต้นมาความเป็นมาอย่างไรทั้งหมดเนี่ยก็รายงานมาทั้งหมด และทำให้ผมได้เห็นข้อเท็จจริง แต่ละขั้นตอนว่ามันเป็นอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในฐานะผู้บริหารกระทรวง นะครับหรือว่าผู้บริหารกรม อธิบดีที่จะมาใหม่ก็ดีหรือว่า ในฐานะที่กำกับกระทรวงเป็นรัฐมนตรีก็ดีเนี่ยผมคิดว่าต้องไปดูเอกสารให้ครบถ้วนเสียก่อน นะครับ ถ้าผู้บริหารเนี่ยไม่ควรจะพูด เหมือนชาวบ้านทั่วไป นะครับชาวบ้านทั่วไปอาจจะเข้าถึงเอกสารนั้น ค่อนข้างจะยากลำบาก แต่ในฐานะผู้บริหารกระทรวงเนี่ยการเข้าถึงเอกสารข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไม่ยากถ้าท่านมีเวลาได้ท่านเอาใจใส่ท่านไปดูเอกสารสารบบในสารบบทั้งหมดเกี่ยวกับเขากระโดงเนี่ยท่านจะเข้าใจเรื่องนี้ ว่าทำไมถึงเป็นเรื่องที่ มันยาก มันไม่จบสักทีหนึ่ง ก่อนที่ท่านจะพูดว่าจะถอนเอกสารสิทธิ์เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ภายใน2 วันเนี่ยท่านจะทำได้จริงหรือเปล่าเนี่ยท่านต้องไปดูไม่อย่างนั้นมันจะเสียผู้ใหญ่นะครับพูดไปแล้วทำไม่ได้เนี่ยมันเสียผู้ใหญ่ ทำให้ น้ำหนักในการที่จะบริหารราชการเนี่ยมันขาดความน่าเชื่อถือไป กรณีที่ท่านพูดมีคนทั่วไปพูดกันว่า มีคำพิพากษาศาลฎีกาพิพากษาไว้แล้วเนี่ยทำไมไม่เพิกถอนอีก อันเนี้ยพูดแบบ ทั่วไปไม่ได้ทำการบ้านไม่ไปดูเอกสาร ศาลฎีกาเนี่ยมีคำพิพากษาเรื่องนี้เนี่ย เฉพาะกรณีที่มีบุคคล35คนไปฟ้องคดี นะครับไปฟ้องคดีให้กรมที่ดิน ให้ออกโฉนดให้บุคคลเหล่านี้ แล้วในที่สุดการรถไฟก็เข้ามาคัดค้าน การรถไฟเข้ามาคัดค้านก็ ศาล พิพากษาให้การรถไฟชนะคดีเอาสรุปอย่างนี้นะครับ ถามว่ากรมที่ดินทำอะไรไหมหลังจากมีคำพิพากษาศาลฎีกาถึงที่สุดแล้ว กรมที่ดินได้เพิกถอนสิทธิเอกสารเหล่านั้นของทั้ง35คนไปแล้ว เพราะฉะนั้นจะบอกว่ากรมที่ดินไม่ทำอะไรไม่ได้แล้วกรณี35คนที่ฟ้องที่มีคำพิพากษา แต่ว่าคำพิพากษาศาลฎีกาต้องเข้าใจต่อไปนะครับว่ามันไม่ไปผูกพันบุคคลภายนอก คนที่ครอบครองที่ดินที่เขากระโดงเนี่ยมี900กว่าคน900กว่าราย900กว่าแปลง
995
995 ราย ที่ศาลพิพากษาเนี่ยเฉพาะ35รายแล้วต่อมาถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะมีอีก 3-4 รายมึงที่มาฟ้องกันทีหลังเพราะฉะนั้นผูกพันเฉพาะคนเหล่านี้เท่านั้น ไม่ไปผูกพัน995รายด้วยเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากที่ไม่ฟ้องคดีกัน ก็ถือว่ายังไม่มีคำพิพากษาของศาล เพราะฉะนั้นมาตรา61เนี่ยเขาระบุไว้ชัดเจน มาตรา61ประมวลกฎหมายที่ดินเนี่ยแบ่งไว้2กรณี2กรณีก็คือกรณีแรกที่บอกว่าถ้าความปรากฏเนี่ย คือมาตรา วรรคแรกถ้าความปรากฏว่าการออกที่ดินออกเอกสารสิทธิ์ไม่ชอบเนี่ยจะทำอย่างไร1 2 3 4 5วรรค1วรรค2วรรค3วรรค4วรรค5กฎหมายไปดูประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา61แต่กรณีที่มีคำพิพากษา ถึงที่สุดแล้วกรณีเข้าวรรค8ต้องไปดูวรรค8ของประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา61เขียนไว้ชัดเจนต้องปฏิบัติตามกฎหมายและกรรมการที่จะตั้งขึ้นมา นำไปสู่การเพิกถอนเนี่ย ต้องเป็นมาตรา ต้องเป็นบุคคล ที่มาจาก มาตรา61กำหนดไว้ว่ามีใครบ้าง ไม่ใช่ว่าจะตั้งใครมาก็ได้เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมกังวลเป็นอย่างยิ่งว่าที่เขาทำกันอยู่เนี่ยเขาได้ดูตัวบทกฎหมายดีหรือยังนะครับในฐานะเป็นรัฐมนตรีที่เคยอยู่ตรงนั้นแต่ว่าตอนที่ผม เป็นรัฐมนตรีเนี่ยผมก็ได้สั่งหลังจากที่กรมที่ดินเขา รายงานเรื่องนี้ทราบแล้วเนี่ยผมก็เกษียณสั่งว่าทราบ ข้อที่สองก็คือบอกว่าให้กรมที่ดิน นะครับได้ให้กรมที่ดินปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่ ตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องต่อไปอย่างเคร่งครัด เพราะฉะนั้นผมได้สั่งกำกับให้ทำตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าข้าราชการเองข้าราชการกรมที่ดินหรือทุกส่วนน่ะ เขาไม่อยากทำอะไรที่นอกเหนือกฎหมาย เพราะถ้าทำอะไรที่นอกเหนือกฎหมายหรือไม่มีกฎหมายรองรับเนี่ยมันเสี่ยงต่อการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
ปัญหาจริงอยู่ตรงไหนเรื่องของ แนวเขตรถไฟหรือว่า
ตอนที่ผมดูเอกสารเนี่ยผู้สื่อข่าวในขณะนั้นก็ถามผมเหมือนกันว่าเรื่องเขากระโดง ไปถึงไหนแล้วผมก็ชี้แจงไปว่าในขณะนั้นเนี่ยกรมที่ดินรอให้การรถไฟเนี่ยมาชี้แนวเขต เพราะการจะเพิกถอนที่เอกสารสิทธิ์เนี่ยต้องรู้ว่าจะเพิกถอนแปลงไหน เพราะฉะนั้นเบื้องต้นต้องรู้ซะก่อนว่าไอ้ 5,000 กว่าไร่เนี่ย มันอาณาเขตมันอยู่ตรงไหนบ้างตรงนี้ขณะที่ผมอยู่เนี่ยการรถไฟยังไม่มานำชี้ ปัญหาผมเลยเท่าที่ผมทราบในขณะนั้นเนี่ยก็คือการรถไฟยังไม่ได้นำชี้ว่าขอบเขตที่ดิน 5,000 กว่าไร่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนี่คือปัญหาที่กรมที่ดินก็ไม่กล้าไปเพิกถอนดิครับเพราะว่ายังไปเพิกถอนนอกขอบเขตมาก็โดนฟ้องอีก เพราะฉะนั้น
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ชี้แนว
ยังไม่ได้ชี้แนวเขตกัน ทางออกที่ดีที่สุดเนี่ยในขณะนั้นก็คือบอกว่า ให้การรถไฟในฐานะที่บอกว่าเป็นเจ้าของที่เนี่ย ไปฟ้องคดีเลยทั้ง900กว่าคน900กว่าแปลงที่เหลืออยู่เนี่ยแต่ว่ากรมที่ดินก็กรมการรถไฟก็บอกว่า ตัวเองไม่มีขีดความสามารถที่จะไปฟ้องได้ก็ไปให้อัยการ ดำเนินการฟ้อง การรถไฟก็ขอไปที่อัยการแล้วขณะนี้เรื่องยังอยู่ที่อัยการผมคิดว่าเรื่องเขากระโดงเนี่ยต้องทำตามขั้นตามตอน อย่าทำตามอำเภอใจ เพราะถ้าทำตามอำเภอใจหรือตามความต้องการของตัวเองเนี่ยปัญหาอื่นจะตามมาอีกมากมาย
แต่สังคมส่วนใหญ่เข้าใจว่านี่ที่รถไฟต้องเพิกถอนเพิกถอน
อันนี้แหละครับที่บอกว่าต้องทำตามข้อเท็จจริงต้องชี้แจง ผมคิดว่ากรมที่ดินก็ต้องออกมาพูดว่าขั้นตอนเป็นอย่างไรหรือว่ารวมไปถึงถ้ากรมที่ดินไม่ต้องการที่ประสงค์ที่จะพูดผมคิดว่านักวิชาการหรือว่าคนที่รู้ข้อเท็จจริงต้องออกมาพูดกับสังคมว่ามันเป็นอย่างไร ปัญหามันก็คือว่า เพิกถอนในที่สุดเนี่ยเมื่อกรมที่ดินเอกสารของกรมที่ดินเนี่ยโดยหลักเนี่ยกรมที่ดินเมื่อออกเอกสารสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นนส.3 ก หรือว่าโฉนดที่ดินออกไปแล้วเนี่ย แสดงว่าเป็นเอกสารมหาชนแล้วความเชื่อถือมันเกิดขึ้นแล้วกับกรมที่ดิน ความสมบูรณ์ของโฉนดหรือนส.3 กเนี่ยจะสมบูรณ์จนกว่าจะถูกเพิกถอน เพราะฉะนั้นเมื่อบุคคลต่างๆไปซื้อขายที่ดินต่อๆกันมาเนี่ยถ้าภายหลังปรากฏว่าถูกเพิกถอนบุคคลเหล่านั้นก็มีสิทธิคุ้มครอง ที่จะมาฟ้องร้องความเสียหายจากกรมที่ดิน ไอ้นี่ที่กรมที่ดินต้องระมัดระวัง นะครับว่าพอเพิกถอนก็แล้วเขาเสียหายเขาก็มาฟ้องกรมที่ดินได้อีกกรมที่ดินก็ต้องระมัดระวังว่าในการเพิกถอนเนี่ยเมื่อมันออกไปแล้ว เนี่ย จะทำอย่างไร ผมได้สอบถามเจ้าหน้าที่ในขณะที่ผมอยู่เนี่ยก็เขาบอกว่าก่อนออกโฉนดที่ดินเนี่ย เขาก็มีการปิดประกาศแล้ว ใครที่เป็นผู้มีส่วนได้เสีย กับการที่ดินแปลงนี้ เขาไปติดประกาศไว้ในที่ที่ไม่ว่าจะเป็นบ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านในสถานที่ต่างๆแล้ว ก็ให้มาคัดค้านได้ก่อนเขาออกโฉนดภายใน30วันอย่างนี้เขาจะออกประกาศให้ไปรู้แล้วว่าถ้าไม่ใช่ถ้าใครมีส่วนได้เสีย สมมติว่าการรถไฟบอกว่าที่ดินนี้เนี่ยเป็นของการรถไฟการรถไฟก็มาคัดค้านตอนที่เขาออกโฉนด ทำไมการรถไฟไม่มาคัดค้าน นี่คือสิ่งที่กรมที่ดินให้ข้อมูลกับผมในขณะนั้นผมก็ต้องฟังในฐานะผู้บริหาร แต่ทีนี้พอเมื่อออกไปแล้วเมื่อใครมาไม่ออกมาไม่มีใครมาคัดค้าน กรมที่ดินก็ออกเอกสารสิทธิ์ให้ ไม่ว่าจะเป็นนส.3นส.3 ก หรือโฉนด เพราะฉะนั้นเมื่อออกไปแล้วกรมที่ดินก็ต้องรับผิดชอบ แล้วหน่วยราชการต่างๆเมื่อกรมที่ดินออกมาก็ต้องถือว่าเขาต้อง เชื่อมั่นไม่อย่างนั้นวันหนึ่งข้างหน้าจะกระทบกับเอกสารสิทธิ์ที่กรมที่ดินออกให้คนจะไม่เชื่อถืออีกต่อไปซึ่งมันจะกระทบกับเศรษฐกิจอะไรอีกมากมาย ไปจำนองธนาคารธนาคารก็ไม่รับจำนองให้เพราะต่อไปนี้ไม่รู้ว่าเอกสารนี้ถูกเพิกถอนวันไหนซึ่งมันจะกระทบกับระบบเศรษฐกิจของประเทศเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าจะสืบเนี่ยก็ต้องให้เป็นไปตามกฎหมาย ว่ากฎหมายกำหนดขั้นตอนอย่างไรก็ทำไปตามนั้น
คือปัญหาคือ แนวเขตรถไฟไม่ชัดเจนนะ
ถ้าแนวเขตรถไฟไม่ชัดเจนเนี่ยมันมีปัญหาโต้แย้งอีกว่าถ้าอย่างนั้นตอนที่สืบกัน35 รายนะ ทำไมเอาศาลเชื่อแผนที่ของการรถไฟหรือเชื่ออย่างไรที่ได้เพิกถอนบอกว่าที่ดินนี้เป็นของการรถไฟแต่ว่ามันมีข้อสังเกตนะเท่าที่ผมทราบ ในขณะนั้นเนี่ยในคดีนั้นเนี่ยไม่ได้เรียกศาลก็ไม่ได้เรียกกรมที่ดินไปเป็นพยาน ใน35คนที่ฟ้องกันในขณะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงเรียนได้ว่า ขั้นตอนการเพิกถอนต้องปฏิบัติตามกฎหมายผมไม่พูดประเด็นว่าเพิกถอนได้ไม่ได้แต่การเพิกถอนต้องปฏิบัติตามกฎหมายต้องลงไปดูข้อเท็จจริงให้ครบถ้วนเสียก่อน ไม่ใช่ทำอะไรวันสองวันบอกว่าเพิกถอนภายใน2 วันไอ้อย่างนี้อันตราย ผมเรียนตรงๆว่าอันตรายครับ
แล้ว
กับคนที่จะเพิกถอน
อธิบดีจะทำงานลำบากไหมว่าการเมืองโดยจะตั้งธง
ผมเชื่อว่าคนที่มาเป็นอธิบดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ต้องรับผิดชอบมากนะ ระดับ10นะ
ครับ
จะมาเป็นอธิบดีเนี่ยมันต้องเรียกว่าระดับ10แล้วแหละ ผมคิดว่าจะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังไม่อย่างนั้นอธิบดีคงไม่ลาออกหรือว่าไม่ขอย้ายตัวเองหรอก ถ้าไม่ใช่เป็นปัญหามากเนี่ยหลายคนคงเซ็นกันไปแล้ว แต่ว่าถ้าพอเข้าไปดูเอกสารแล้วจะรู้ว่ามันเป็นปัญหาอะไรผมพูดวันนี้เพราะในฐานะที่เคยเห็นเอกสารแล้วก็ที่กรมที่ดินรายงานมาให้ทราบก็ในฐานะคนหนึ่งที่เคยบริหารกรมที่ดินกำกับการกรมที่ดินก็อยากจะเรียนว่า ในความเห็นส่วนตัววันนี้เนี่ย ก็อยากจะให้ทุกคนได้ไปดูขั้นตอนของกฎหมายให้ดี อย่าเอาความรู้สึกมาตัดสินอย่าตัดสินเพราะมีข่าวว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้ผู้บริหารไม่ควรตัดสินอะไรเพราะเขาว่าควรจะดูเอกสารว่าความเป็นมามันเป็นอย่างไร ไม่อย่างนั้นแล้วเสียผู้เสียคนได้ครับ
กรณีนี้มันต่างกับที่ดินอันพายยังไง
ผมคิดว่าต่างกับที่ดินอันพายอย่างไรเนี่ย ที่ดินอันพายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เรียกว่า มันชัดเจนมีคำพิพากษา ของศาลแล้ว การเพิกถอนก็เป็นการเพิกถอนตามคำพิพากษา เพราะฉะนั้น มันไม่มีอะไรที่จะต้องไปโต้แย้ง
ไม่ได้ซับซ้อน
อย่างเช่นกรณีนี้เนี่ย การเพิกถอนตามคำพิพากษาศาลฎีกา35 รายก็เพิกถอนแล้ว ไม่ใช่ไม่เพิกถอน แต่ถ้าปฏิบัติตามคำพิพากษาศาลฎีกา หรือว่าที่การรถไฟไปให้อัยการฟ้องเนี่ยในฐานะที่อัยการเป็นหน่วยงานของรัฐด้วยการดูแลผลประโยชน์ของรัฐ เราอาจจะเรียกว่า ไม่ต้องไปจ้างทนายเอาไว้ในการรถไฟไม่อยากจ้างเสียค่าทนายเสียค่าใช้จ่ายมากนักเนี่ย ไปฟ้องศาลฎีกาถ้าศาลฎีกาตัดสินว่าอย่างไร ถ้าศาลยุติธรรม ตัดสินว่าอย่างไรแล้วเมื่อคดีถึงที่สุดกรมที่ดินต้องปฏิบัติตามนั้น อาจจะคดีอาจจะถึงที่สุดในศาลชั้นต้นถึงที่สุดศาลอุทธรณ์ถึงที่สุดชั้นฎีกา เมื่อถึงที่สุดแล้ว ศาลกรมที่ดินต้องปฏิบัติตามคำพิพากษาผมคิดว่าทางที่ดีที่สุด คือสิ่งที่การรถไฟไปให้อัยการฟ้อง แล้ว ฟ้องคดีกับอีก900ราย900กว่ารายนั่นแหละคือทางออกที่ดีที่สุดแล้วรอให้อัยการดำเนินคดีทางแพ่งไป
อีกหลายปีมัน
ก็ว่ากันไปถึงแม้ว่า ไอ้กรมที่ดินจะเพิกถอนตอนนี้
ก็ต้องฟ้องดีมีการ
คำสั่งเพิกถอนโฉนดที่ดินเนี่ย เป็นคำสั่งทางปกครองนะครับ เมื่อเป็นคำสั่งทางปกครองเนี่ย ไอ้คนที่ได้รับผลกระทบหรือว่ามีความเสียหายจากคำสั่งนั้นก็นำคดีไปสู่ศาลปกครองได้ ศาลปกครองก็ใช้เวลา 7-8 ปีครับ เพราะฉะนั้นเหมือนกัน ขั้นตอนอันนี้คือหมายเห็นว่ากฎหมายมันมีขั้นมีตอนอยู่แล้วว่าจะทำอย่างไร สิ่งที่ผมกังวลคือ ผมกลัวจะใช้ความรู้สึกมาตัดสินคดีอย่างนี้ก็ขอว่ามันเป็นระบบถ้าเพิกถอนก็เพิกถอนได้ครับแต่ว่าให้มันเป็นไปตามระบบ มันต้องให้ผู้ที่มีส่วนได้เสียหรือว่าผู้เกี่ยวข้องได้มีโอกาสชี้แจงคัดค้านคำสั่งการเพิกถอนก่อน ซึ่งกฎหมายมาตรา 61 ประมวลกฎหมายที่ดินเขาได้กำหนดไว้หมดแล้วขั้นตอนว่าเป็นอย่างไร ซึ่งมันอาจจะต้องใช้เวลาก็ต้องยอมใช้เวลาแต่อยู่ๆจะมาบอกว่าเพิกถอนใน2 วันเนี่ยอันตรายครับ